ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้พามาอยู่สปปลาวนะครับ มาบ้านน้องเขยวันนี้มาเล่นสวนนะครับเล่นสวน เรามาทำบุญฉลองประตูโขงครับ แล้วเราทำบุญกับยูตอครับยูตอแล้วก็เบิงเที่ยวบ้านเมืองเพิ่นนะครับ เขตสยบุรีแขวงสยบุรีนะครับ แขวงสยบุรี คือคือจังอ่ะเมืองไทยภาคอีสานเลยครับ แบบเดียวกันเป๊ะเลย ผมเมื่อกี้น้องเขยเป็นคนลาวนะครับ หลานสาวเขาวีนัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ลูกครึ่งหนูเป็นลูกครึ่งลาวไทยค่ะ
สวัสดีค่ะมาเล่นบ้านลูกเขยอยู่ลาว
เฮ้ยมึงบอกพาวเนี่ยแต่สอนให้อาดบอกพาวผมสอนจริงอาดบอกพาวผมสอนบอกพาวเบิ่งนะครับ โอ้สอนมะพร้าวให้
โอ้ระเบิดเนาะ ผักหอมเปรย์มีแต่แนวกินทั้งนั้นเลย
ป๊าดมะพร้าวมะพร้าวกับคน
จะว่าได้เอาแนวค้ำไว้เอาเนาะ
มันท่านดิกินได้หรอกนี่มันอ่อนอยู่
แม่นอ่อน
เดี๋ยวกูสิหาหน่วยที่มันกินได้มึงเอง <laughs> หัวกูดี
ถ้าแม่ปลาเอามาถ้าได้มีเนี่ยจักหน่วยแม่นบ่
หัวกูดี เดี๋ยวหาหน่วยมันกินได้ธรรมชาติครับ โอ้ ไม่ผิดหวังเลยครับ มารอบนี้นะครับ มาบ้านน้องเขยรอบนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ นั่งรถมาจากกรุงเทพนะครับ มาหาดองนะครับ แต่แม่สีนวลนี่แม่สีนวลนั่งรถทัวร์มาลงที่เชียงคำจังหวัดพะเยานะครับโอ้ผมสะอ่อน
มะม่วงออกดอกช้ากว่าเราบ้านเราบานหมดแล้วเป็นลูกเล็กแล้วเขาเพิ่งออกช่อดอกได้บรรยากาศแท้เลย
เบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันผม ชอบธรรมชาติแบบนี้มากๆนะครับ บ่ผิดหวังมากนี้ สร้างความประทับใจอย่างมากเลยนะครับขอเอาบรรยากาศมาฝากนะครับทักทายสบายดีสวัสดี บ้านบินเมืองนองกันนะครับไทยลาว แต่มาบ้านน้องเขยนี่มาเทื่อแรกนะครับ แรกๆก็ ประทับใจเลยครับ ประทับใจเลย มีสวนเงาะพร้อมนะครับมีปลูกเงาะ ต้นเงาะนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูต้นเงาะกัน อืมสุดยอดเลย ต้นมันสับมันสับปะหลังนะมันสับปะหลังนะครับ สูง ราวๆสองสามเมตร สองสามเมตร ผมมักธรรมชาติแบบสีแห้ง มารอบนี้บ่ผิดหวังเลยครับ วันนี้นำบรรยากาศจากลาวนะครับ เพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวนะครับ มามาหนีคือจังมาบ้านเจ้าของครับ มันเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันมากกับ ไทยอีสานกับเอ่อ กับลาวแบบเดียวกันเลยครับ คนไทยอีสานกับลาว ความเป็นอยู่การกินการกินอยู่แล้วก็ เอ่อ ประเพณีอหย่างคล้ายๆกัน เกือบสิทุกอย่างนะครับเหมือนกันเกือบทุกอย่างนะครับ ส่วนเงาะปีที่แล้ว ปีหน้าเพราะว่าทำเงาะเป็นหมากนี่ผมสิว่า ทักทายสบายดีขอให้ทุกคนมีความสุขในทุก ทุกวันแล้วก็ให้มีความสุขกับเพลิดเพลินกับการเบิ่งคลิปที่ผมลงไปทุกๆคลิปนะครับ สิ่งไหนที่ผมถ่ายทอดออกไปแล้วอ่าเฮ็ดให้เพื่อนบ่สบายใจ ก็ขอโทษขออภัยไว้นะครับอันนี้ บ่ได้มีเจตนานะครับ ด้วยความเป็นธรรมชาติของเจ้าของเป็นแบบนั้นนะครับอาจสิ ด้วยความ น้ำเสียงกิริยาท่าทางอาจสิบ่สุภาพ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
มะละกอ
ไม่ใช่ลูกแตงมะละกอ
ทักทายสบายดีสวัสดีค่ะจ๋า
ลุงกีดดูมาลักแตง
ไอ้นี่ลูกครึ่งเนี่ยลูกคนนี้เป็นลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลุงกีดดูนั่น
นี่อะไรลูก อะไรคะ ปะ
มามะละกอ
มาขี่หลังเร็ว
ไม่
ไม่ขี่ก็อยู่นั่นแหละ ที่รักมานั่ง สบายดีขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันคลิปนี้ก็พ่อทำดีเนาะผมสิเก็บบรรยากาศไปฝากเป็นระยะระยะนะครับคงจะอยู่ดีอีกหลายวันสวัสดีสบายดีครับ